โอ้ยหนาวหนาวหนาว
เฮ้ย
หนาวจังเลย
เสียงใคร โอ้ ครับ เสียงใคร โอ้คุณพ่อเป็นไรคุณพ่อ เอาไปแล้วไปแล้ว เอาไปให้ไปให้ ดูเป็นห่วงคุณพ่อแรงครับ พ่อเป็นไร หืม เฮ้ย โอ้ โอ้ คุณพ่อเป็นไร
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
เดี๋ยวครับ
หนาว
โอ้
อากาศหนาวอากาศหนาว อากาศหนาว
โอ้หนาวหนาวพ่อหนาว
ห่มผ้าก่อนห่มผ้าห่มผ้าเลย
ผมผ้า
ห่มผ้าห่มผ้าหนาวหนาวหนาวเลยหนาว
กอดพ่อ เดี๋ยวครับสาวน้อย
หนาวจังเลย เฮ้ยหนาว
เป็นห่วงคุณพ่อแรงครับ
หนาวไงเนี่ยหนาวพ่อหนาวเนี่ยนอนก่อนว้าย
เอ้ยจะดึงพ่อไปไหน
โอ้
เดี๋ยว ดู
หนาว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 
กอดกอดกอดเร็วกอดหน่อย
ห่มผ้าห่มผ้าเร็ว
กอดพ่อเร็ว นะ
เออ
ครับ
หนาวหนาว
บรรยากาศตอนเช้านะครับ
หนาว หนาวจังเลยหนาวจัง
สุพรรษาเป็นห่วงคุณพ่อเล็งมาก
หนาวนี่ห่มผ้าด้วยกันไหมนั่งลงเร็วโอ้ย
เออ โอ้ยลุกไม่ได้
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
หนาวหนาวหนาว หนาว
ไหนนี่
หนาวหนาวโอ้ยเหยียบขา
ดู เหยียบขาพ่อแล้ว
หนาวหนาว มันหนาวไงเนี่ยแต่เช้าเลยเร็วนั่งลง
โอ้ยอึเตก
หนาว ไป
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ
หนาวจังเลยหนาวจังเลย อากาศหนาวมานั่งลงกับพ่อเร็วมามาคน้สวยเร็ว
เอ ยสาวน้อย
โอ้ยอึแตกแล้วอึแตกแล้ว
ครับ
อึแตกทำไมคะ
บรรยากาศตอนเช้า
แตกเต็มเลย
โอ้เป็นห่วงคุณพ่อจน แตกเลยครับ <laughs> ขี้แตกเลย
หนาวมากเลยนี่นั่งลงเร็ว
นั่งลง ครับ
ผมผ้า
กอดกอดกอด
ผมผ้าผมผ้าผมผ้า
อ่ะ โอ้พ่ออะไรนี่พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่น
เอาโอ้ย
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
เย่ที่นอนพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ดู
เฮ้ย ช้าเฮ้ย ช้าไม่เอาเฮ้ยหนาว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 
เฮ้ย
หนาวพ่อหนาว
จ้า
หนาวหนาว
ดู
ช้านะ ช้าทำอะไรช้าเฮ้ย โอ้ช้าหนาวออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกาย
ว้ายมาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
หนาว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 
จ้า
พอแล้วพอแล้ว
ดูโอ้โมโหอะไรนี่ ว่าเล่นแรงจังโอ้ยโดนพ่อโดนพ่อ
โอ้หนาวหนาวหนาว
ว้า โอ้
เออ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  เออ เออเออ หนาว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 
เนี่ย
หนาวผมผ้าผมผ้าผมผ้า
พ่อไปวิ่งกันเถอะนายสาบอก
ผมผ้าผมผ้า
นายสาบอก
ผมผ้าผมผ้าเลยผมผ้าเลยผมผ้า ผมผ้าผมผ้าผมผ้า
กอดกอด กอดกัน
ผมผ้าผมผ้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ดูดูดูโอ้
ไว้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 ได้ละ
โอ้
ไปผมผ้าผมผ้าเออ
เออ พอไปวิ่งกันพ่อภาษาบอกพ่อไปวิ่งกัน
หนาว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 ผมพาด้วยกันไหมผมพาไหมผมพาไหม ผมพาด้วยอากาศหนาวเลย ผมผ้าผมผ้า
ดูครับ
เฮ้ย
ว้า นั่งลงนั่งลง
ผมผ้าหนาวหนาวหนาวกอดกันกอดกัน
เออ
กอดกันกอดกันกอดกัน
ครับ
กอดกันกอดกันเออเออเออ
อาสมัยแค่ อาสมัยแค่
หนาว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 เร็ว
อ้าวหุมหุมหุมนะเอ
ผมผ้าผมผ้ากอดกั้นกอดกัน
ย
หนาวไอ้อ้า
เออดูกอดกอด โอ้นี่กอดหนูกอดเองพ่อหนูกอดเอง กอดไว้กอดกอดไว้ดิ โอ้โหโห
ผมผ้าให้ไหม
โอ้ที่ไหนได้ดึงพ่อออกจะเล่น เอ้ยโอ้โห โอ้ อย่าให้พ่อเล่นด้วย สา
ฮะ
ค่อยๆค่อยๆโอ้อะไรแบบนี้นี่ พ่อจะหนีหนูไปไหนพ่อภาษาบอก พ่อจะหนี กอดไว้อีก มานี่มานี่ ทุกคน เฮ้ ไปไหน
มาหนาวหนาวหนาวผมผ้าผมผ้าผมผ้า
หนูอยากวิ่งหนูอยากวิ่งสาบอกหนูอยากวิ่ง โอ้โห โอ้โห กอด ดูดูเอ้ยคุณแชะแชะ เฮ้ยจะพาพ่อเลยเจ๊แต่เช้า โอ้ จ้า อ่ะ ดูเอ้ยเอ้ย จะวิ่งเล่นนะครับ ดูจะวิ่งเล่น หนาวหนาวหนาว หนาว
หนาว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 
กอดกอด กอด
หนาว
กอดกันกอดกัน
กอดเบาๆกอดเบาๆกอดเบา
ครับ
หนาวหนาวหนาว
ไปดินั่งลง นั่งลงดิ ไป
หนาวไหม
นั่งลงดินั่งลง นั่งลงดิ พ่อหนาวไหมพ่อ
หนาวไหมหนาวไหม
ภาษาบอก
หนาวอากาศหนาวแต่เช้าเลยครับวันนี้
บรรยากาศหนาว นั่งลงดิ กอดกอด ครับ <laughs> ดูนั่งแล้วนั่งกอดกัน นั่งกอด
เอาแล้ว
นั่งกอด กอดกันกอดกันกอด
จุบหน่อยนะจุบหน่อย
ครับ
กอดเบาๆ
ให้ความอบอุ่นให้ความอบอุ่น
ห่วงแรงห่วงแรง เนาะ
ครับห่วงเลงครับ
ห่วงแรงมากเลย อ่ะ
ดูครับ โอ้เป็นห่วงคุณพ่อหนาว
<laughs> วันนี้ได้เล่นกับคำช้าแต่เช้าเลยฮะ
ดู นอนพ่อนอน <laughs> สุภาษาบอกพ่อนอน โอ้ดูครับ
เอาน้ำลายใส่หน้าพ่ออีก
<laughs> เป็กฟันยังนี่ฮะไปผ่านน้ำลายใส่พ่อนี่
ไหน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 
ฮะ <laughs>
<laughs>
ดู ดูมอง
กอดแห้งหักแห้งแล้วเนาะ กอดแห้งหักแห้ง
<laughs>
เขาไม่ ตัวเขาใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่ครับ
กอดมันก็เหมือน
ก็เหมือนกับเขาจะเล่นแรงหน่อยนะครับแต่สำหรับเขาเขาก็ถือว่าไม่แรงนะครับเพราะว่าตัวเขาใหญ่ ดูครับ <laughs> ดูทำขา ทำอะไรแบบนั้นน่ะ <laughs> สาวน้อย
รักรักรัก
<coughs> เนาะเนาะ
รัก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 
โอ้ยดูเหยียบพ่อแล้วนะ
กล้าเหยียบไหม
กล้าเหยียบพ่อ <laughs>
มาห่มผ้า ห่มผ้าให้มา หนาวหนาวหนาว หนาวหนาว เฮ้าห่มผ้าเฮ้า
เออ โอ้
หนาวหนาวห่มผ้าให้อากาศหนาว
โอ้เหมือนชุดเลยครับ
หนาวมากเลย
หนาวดูพ่อห่มผ้าให้
หนาวหนาวหนาว หนาวหนาว
เออ
กอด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 
เออก็ นี่ <laughs> เสียงอ้อนอีก ปะ เข้า หลักกัน เดี๋ยวครับ
ผ้าก่อนให้ก่อน ห่มผ้าหนาวให้ก่อน
ครับ ตอนเช้านะครับ
หนาวค่ะแม่แม่ค่ะหนาวค่ะห่มผ้าค่ะพ่อหนาวห่มผ้าให้หนูด้วย
บรรยากาศตอนเช้า หนาวเนี่ย ดูดีใจดีใจ
พ่อห่มผ้าให้หนูด้วย นี่ค่ะ
เดี๋ยวครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีใจใหญ่เลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย ดูครับ <laughs> ภาษา
น่ารักไหมคะ
เดี๋ยว
ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วเนาะ
ครับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนั่งลง
เออนั่งเลยดิ
สำหรับคลิปนี้เนาะ ลาท่านผู้ชมก่อนเร็ว เสียงด้วย
เออ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
เดี๋ยวไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
ช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย